สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยการจัดสภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยโรงงานอสังหาริมทรัพย์ บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เข้าไปอยู่พักอาศัยทำมาหากิน เป็นสิ่งจำเป็นค่ะที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของการอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการจัดสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องนะคะ เพื่อความโชคดีมีโชคลาภของทุกๆคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ย และอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ อยู่กับเรานะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะหลากหลายเรื่องราวพูดคุยกันนะคะมี
ครับ
3 ช่วงนะคะ ใครที่สนใจหรืออยากจะพูดคุยกับอาจารย์ อยากจะนัดหมายไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะยุให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะ โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ 0897648448 ค่ะ แล้วก็ 0850202333 นะคะ อาจารย์คะช่วงนี้พูดถึงเรื่องของข้าวของที่อยู่ในบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้า ข้าวของนั้นชำรุดเสียหาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระจกจะแตกร้าว สิ่งของเครื่องใช้จะแตกจะหักบินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอัปมงคลที่สุดเลยไหมคะ เกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อัปมงคลที่สุดแต่ก็ถือว่าอัปมงคลเท่านั้น
อ๋อค่ะ
นะฮะอย่างเช่นถ้วยชามเอ่ยแก้วเอ่ยที่บิ่นหักอันนี้ควรจะเปลี่ยนอย่าใช้นะครับบางทีอาจจะ
ค่ะ
บาดถูกปากของเรา
อ๋ออันนี้เป็นความปลอดภัยเนี่ย
นะครับในแง่ฮวงจุ้ยคืออัปมงคล
อืม
อาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกหรือทะเลาะกันได้
อืม
แม้แต่กระจกโต๊ะทำงานแตกร้าวเป็นรอยเนี่ยนะครับบางท่านก็เอาสกอตเทปมาปะ
เออ
ไม่ดีนะครับ
โอ้โฮค่ะ
ควรจะเปลี่ยนใหม่จะดีกว่านะฮะถ้าท่านเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็ควรจะจัดให้ดีที่สุด
เออ อืม
สิ่งบางอย่าง คาดไม่ถึง ก็จะมาหาเราก็ได้เชื่อบ้างแต่อาจารย์ไม่สอนให้งมงายนะครับ
อืม
แต่อาจารย์ที่เห็นมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
บางคนเนี่ยแม้แต่จิ้งจกทักเขาก็เชื่อไว้บ้าง นะไม่ใช่ไม่เชื่อเลยคุณอาจเชื่อไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ
อืม ค่ะ
ยังกระจุยังพื้นเล้าเนี่ยนะครับในโต๊ะทำงานของเรา หรือในบ้านเราจุดอื่นไม่เล้าเลยจุดของเราเล้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
จะมีผลกับบุคคลคนนั้นถ้าดวงชะตาตกก็ถึงชีวิตได้
อืม
อย่างเมื่อสมัยก่อนนะฮะอาจารย์เป็นคนเล็กนะครับพี่ชายเราเองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่โต๊ะทำงานเขาจู่ๆพื้นเนี่ยไม่เคยเล้าเลยเนี่ยนะครับของเขาเล้ามาเป็นเส้น
อือฮึ
ประมาณ 2-3 เดือน เส้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขนาดเท่าโทษนะครับเท่าปากกาอันนี้
อืม
จู่ๆถึงชีวิตได้
ค่ะ
โดยไม่แก้ไข
อ้อ
อาจเป็นเพราะบังเอิญหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ในแง่ฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับแม้แต่ตึกร้าว
อืม ค่ะ
พื้นร้าวก็จะมีผลในทางที่ไม่ดีกับบุคคลคนนั้นมีตำแหน่งอยู่แต่ละที่แต่ละที่นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดอย่างคุณยุ้ยลูกคนที่เท่าไหร่
อา
อยู่จุดไหนจุดไหนถ้าแตกร้าวตรงนั้นก็จะมีผลถึงในทางที่ไม่ดีนักไม่ใช่ผลดีนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ฉะนั้นท่านผู้ชมบ้านไหนก็ตามแต่นะครับ
อืม
ที่มีรอยแตกร้าวแม้แต่ถ้วยชามต่างๆ คุณกรุณาเปลี่ยนเถอะครับถ้าท่านยังไหวอยู่นะครับ
อืม
บางท่านก็ประหยัด บางครั้งประหยัดเนี่ยนะครับควรจะประหยัดในทางที่ถูกบางอย่างประหยัดไม่ควรจะประหยัดนะครับ
อืม ค่ะ เออ
ใช้เงินให้คุ้มค่าไม่บางท่านเห็นใช้เงินเนี่ยนะฮะโยนลงแม่น้ำป้องไม่มีประโยชน์แต่บางท่านเนี่ยนะครับใช้เงินให้เป็นประโยชน์ดีที่สุดบางครั้งเราทำบุญนะเราทำบุญเป็นล้านเป็นแสนยังได้เลยแต่ทำบุญให้ตัวแทนเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึง
ค่ะ อืม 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 อืม
นะครับเราไปถึงจุดเลยจะดีที่สุด
ค่ะ
อย่างจุดของบ้านท่านเองเนี่ยนะฮะท่านต้องเอาให้ดีก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่น
อืม อื
นะครับเอาตัวท่านเองให้ดีที่สุดก่อนอย่างซินแสฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับขอโทษนะครับไม่ว่าใคร
ม ค่ะ
ต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อนในฐานะที่เราทำได้จากไม่มีอะไรทุกวันต้องดีวันดีคืนขึ้น
อืม
คนนั้นถือน่าเชื่อถือไม่ใช่วิ่งวันยิ่งตกอันนี้ไม่เชื่อถือ
อืม อืม
นะครับเว้นแต่ดวงชะตาเขาตก
ค่ะ
ประคองไม่ให้ตกเยอะคงอยู่กับที่
อืม
นี้ถือว่าเก่ง แต่ถ้าดวงชะตาดีถ้ามีความสามารถนะครับก็จะส่งผล step step ขึ้นมานะครับก็ต้องเลือกอาจารย์บางคนนะครับเป็นบางคนเท่านั้นไม่จำเป็นต้องอาจารย์นะครับอาจารย์เน้นตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ความคุณเชื่อถือหรือไม่เชื่อถืออย่าเอาซินแสประเภทหมอดูนะครับไม่เคยถูกต้อง
อืม อืม ค่ะค่ะ
นะครับแล้วยังเด็กเกินไปขาดประสบการณ์
อืม
บางทีซินแสฮวงจุ้ย ต้องอาศัยประสบการณ์นะฮะไม่ใช่ว่าแก่ๆแล้วมาเรียนนะไม่ใช่ต้องศึกษาจากอดีตของเขาว่าเขาเรียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ใช่แก่แล้วมาเรียนตอนอายุ70อย่างเงี้ยแล้วคุณเชื่อถือกันไหมล่ะ
อืม
ไม่ได้บางครั้งก็พูดเก่งก็ไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ แก่กล้านี่คือแก่วิชา
แก่วิชาต้องรู้ประสบการณ์
<chuckles> ค่ะ
บางครั้งวิชาการก็คือวิชาการ
อืม
แต่ประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะครับบางทีวิชาการว่าอันนี้ไม่ดีไม่ดี
อืม อืม
แต่บางครั้งก็ร่ำรวยมหาศาลเพราะที่ไม่ดีก็มีแต่จุดนี้มันมีน้อยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ เรื่องของสรุปว่าถ้าของแตกหักอะไรต่างๆเนี่ยต้องถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะว่าเราสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่หรือจะต้องทิ้งมันไปเลย
อย่ามันไม่กี่ตังค์อย่าซ่อมเลยนะครับ
อืม
แม้แต่สมเด็จวัดระฆังเนี่ยถ้าแพงๆเขาก็ซ่อมกันแต่ถ้าพระ
อืม
ถูกๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่วนมากถ้าแตกแล้วเนี่ยไม่มีราคาเลย
อืม
นะแตกแล้วผ่ากลางนะเขาดูด้วยสายตาไม่ออก
อืม ค่ะ
แต่เขาใช้หลักวิทยาศาสตร์เอ็กซเรย์ก็จะเห็น
อืม
แต่บ้านเราเอ็กซเรย์ไม่เห็น บางคนมีจิตสัมผัส
อืม ค่ะ
ใช้จิตสัมผัสเราเป็นครูดีที่สุดนะฮะอย่างบางท่านมีจิตสัมผัสบางท่านไม่มีจิตสัมผัส
อืม
นะใช้จิตสัมผัสเพียงแต่ความรู้สึกว่า
อืม
เราเข้าบ้านไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นรอยแตกร้าวเนี่ยเราอย่าซื้อ
อืม
เราใช้จิตสัมผัสอันแรกก่อนแล้วค่อยหลักวิชาการถ้าอันไหนเราคิดว่าอยู่แล้วเราชอบอยู่บ้านนี้
อืม อืม ค่ะ
ใครว่าอะไรไม่สนใจหรอกแล้วค่อยเชิญสินแสไปดูเอาชอบอันแรกก่อน
อืม ค่ะค่ะ ดังนั้นนะคะอะไรที่มันแตกร้าวเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี
ถูกต้อง
นะคะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย
โดยเฉพาะพื้นแต่ถ้วยชามไม่เท่าไหร่นะฮะธรรมดาธรรมดาแต่พื้นร้าวอาคารร้าวทั้งที่บ้านอื่นไม่ร้าวแต่ของเราร้าวหลังเดียวอันนี้อันตราย
นะคะ อาๆ ค่ะ อืม อืมนะคะ
แต่ถ้าที่อื่นร้าวทั้งแถวไม่เป็นไรคือทั้งแถวสุดไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
นะฮะต้องบอกก่อนนะทั้งแถวสุดนี่ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ทุกบ้านร้าวไม่เป็นไร แต่บ้านอื่นเขาไม่ร้าวเลยเนี่ยเรามาร้าวหลังเดียวเสร็จนอกจากเราก่อสร้างต่อเติมแล้วร้าวก็ไม่เป็นไรมาก
อืม
นะฮะแต่ว่าจู่ๆเราร้าวขึ้นมาเนี่ยสัญลักษณ์บอกเหตุละ
อืม ค่ะนี่
ต้องรู้จุดนี้ด้วยนะไม่ใช่ร้าวทุกหลังไม่ดีทุกหลังไม่ใช่
อา นะคะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะใครที่มีคำถามโทรมาได้เลยตอนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆ 0897648448 085-0202333 นะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าอาจารย์จะไปดูฮวงจุ้ยที่เป็นบริษัทตัวแทนน้ำดื่มจะมีการขยายออฟฟิศอะไรยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายกันช่วงหน้านะคะ
ครับ ครับครับ